สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ เก้า มิถุนายนค่ะ กนง.คงดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยผลโหวต สี่ต่อสาม เสียงข้างน้อยอยากขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มองเศรษฐกิจแง่บวก สิ้นยุคผ่อนคลาย โหมโรงวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นของไทย เรามองสัญญาณนโยบายประมาณนี้กำลังดี เงินบาทดูมีเสถียรภาพ คงวิวตราสารหนี้ไทยและหุ้นไทยนิวทรัลกลางๆ ถือได้ค่ะ จุดโฟกัสวันนี้อยู่ที่ผลประชุม อี ซี บี สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเวลาไทย ตามด้วยช่วงแถลงข่าวทุ่มครึ่ง ตลาดคาดธนาคารกลางยุโรปจะส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเดือนหน้าแน่ๆ ซึ่งเร็วสุดตามเงื่อนไขที่เคยให้ไว้ว่าต้องจบโครงการซื้อสินทรัพย์เสียก่อน ปัจจัยหนุนเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งกดดันธนาคารกลางทั่วโลกให้เดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้ำมันยังพุ่งไม่หยุด ข้อมูลพลังงานสหรัฐล่าสุด อี ไอ เอ เผยสต็อกน้ำมันดิบบวก สอง ล้านบาร์เรล ดิสทิเลตบวก สองจุดหก ล้านบาร์เรล แต่ตลาดสนใจสต็อกแก๊สโซลีนที่ลดลง แปดแสน อเมริกันชนผู้ใช้รถยังเติมไม่หยุดแม้ราคาหน้าปั๊มสูงประวัติการณ์ ขณะเข้าสู่ Driving Season ยืนยันว่า Demand Destruction สูงกว่าราคาปัจจุบัน แถมเทรดเดอร์มอง downside จำกัด เพราะแนวโน้มเศรษฐกิจจีนฟื้น แต่ชาวจีนยังไม่เดินทางออกนอกประเทศด้วยซ้ำค่ะ ถ้า Reopening มากกว่านี้ก็จะยิ่งเพิ่มความต้องการใช้น้ำมัน เราคงมุมมอง เค ที Oil แค่ Let Profit Run ถ้าสนใจซื้อเพิ่มชอบกองทุนหุ้น เค ที Energy ส่วนตัวที่ราคาน่าสนใจกว่าคือ เค ที Mining โอกาสซื้อเปิดกว้าง เพราะเมื่อคืนบรรดาเหมืองย่อลงตาม sentiment ตลาดภาพรวม แต่ราคาโลหะยืนได้ค่อนข้างแข็งแกร่งตามปัจจัยพื้นฐาน หุ้นกลุ่ม Biotech แอบขึ้นมาเงียบๆค่ะ ทะยาน เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ outperform ตลาดภาพรวมช่วงเดือนที่ผ่านมา ได้แรงหนุนจากข่าวซื้อกิจการ ความคืบหน้าการพัฒนายา นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่าปัจจัยมหภาคกำลังเข้าทาง Long Duration Assets อย่างหุ้น Mid Small Biotech ซึ่งยังไม่ค่อยสร้างกำไร เค ที Healthcare ค่ะ น่าสนใจทยอยสะสม เนื่องจากมีหุ้น High Risk High Returns สไตล์ดังกล่าวเกือบ หนึ่งในสาม ของพอร์ต ประกอบกับสัดส่วนลงทุนส่วนใหญ่เป็นแนว Defensive ผสมกันอย่างลงตัวค่ะ ภาพใหญ่นักกลยุทธ์ KTAM ย้ำ จีนน่าลงทุนที่สุด ทั้งหุ้น ตราสารหนี้ และเงินหยวน สนับสนุนการเข้าซื้อต่อเนื่อง สาม กองทุน เค ที A Shares เค ที China และ เค ที China Bond ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index เมื่อวานปิด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหกจุดแปดเก้า จุด บวก ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยมีความระมัดระวังการซื้อขายมากขึ้น แม้กนง.มีมติคงดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามคาด แต่มีเสียงสนับสนุนคงดอกเบี้ย สี่ต่อสาม เสียง มีโอกาสที่ครั้งหน้าจะมีการพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยค่ะ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สามหมื่นหกพั พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าตามทิศทางสกุลเงินในภูมิภาค เนื่องจากดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่น ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวก สี่ วันทำการติดต่อกันค่ะ โดยหุ้นในกลุ่มส่งออกได้แรงหนุนจากเงินเยนที่ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปี อันเนื่องมาจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ สวนทางกับ บี โอ เจ ที่ยังคงใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงิน ซึ่งทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐและญี่ปุ่นปรับตัวกว้างขึ้น นิกิปิดไปที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสี่จุดสองเก้า จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ สี่ ค่ะ โดยตลาดยังคงได้รับแรงหนุนจากการที่จีนประกาศผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจีน และยุติการใช้มาตรการล็อกดาวน์ในนครเซี่ยงไฮ้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินของจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดเก้า จุด บวก ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพุธ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจเผชิญภาวะถดถอยจากการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังถูกกดดันจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพุ่งขึ้นเหนือระดับสำคัญทางจิตวิทยาที่ สามเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบจุดเก้าศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบหกจุดสองเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลงในวันพุธค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง และการคาดการณ์แนวโน้มธุรกิจที่ซบเซาของ Credit Suisse ถ่วงหุ้นในกลุ่มธนาคารร่วงลง ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมของ อี ซี บี ในวันพฤหัสนี้ และของเฟดในสัปดาห์หน้า ซี เอ ซี สี่สิบ ค่ะ ปิดที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปดจุดหกสาม จุด ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้นทะลุระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ยูโรแข็งค่าขานรับการคาดการณ์ที่ว่า อี ซี บี อาจจะส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันนี้ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ สิบสาม สัปดาห์ในวันพุธค่ะ บวกขึ้นมา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองดอลลาร์สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันเบนซินลดลงอย่างเหนือความคาดหมาย ซึ่งบ่งชี้ว่าความต้องการเชื้อเพลิงในสหรัฐยังคงเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ตลาดยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่จีนประกาศผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ ซึ่งจะช่วยหนุนความต้องการใช้น้ำมันในประเทศ ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามดอลลาร์ห้าสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่สองในวันพุธค่ะ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ ยังคงเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในวันศุกร์นี้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมบวก ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหกดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ